ขออนุญาตค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณได้ทักท้วงถึงคุณลุงท่านหนึ่ง ล่าสุดคุณลุงท่านนี้จะมีบทบาทแล้วนะคะ ก็คือพลเอกประวิตร
โอ้เขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้เขานักข่าวไปถาม
ครับผม
จะอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมอภิปรายเรื่องนักโทษชั้นสิบสี่หรือเปล่านักข่าวถามเมื่ออภิปรายอภิปรายเรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์เฮ้ยมาเว้ยกูนั่งนึกกูนั่งดูเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยน้ามาเว้ยน้าจะอภิปรายเหรอวะปรากฏว่า
เออ เออ
ปรากฏว่าเพิ่งมารู้ที่หลังว่า เขาไม่ได้อภิปรายนะ
คุม
ครับ
คุม คุม คุมวางให้
เขาคุม
วางให้
เอาเขาเป็นคนวาง step ให้เขาเขียนสคริปต์ให้เขาเขียนสคริปต์ให้ใช่ไหมไอ้ยมึงต้องไปอันนี้อันนี้ช็อตนี้อันนี้
ครับผม
อันนี้อันนี้เด็ดหัว อันนี้ท่าหักกิ่ง อันนี้ อันนี้แหวกเมคา
แหวกเมฆาอะไรวะ
ตกตกลงลุงป้อมเนี่ย เอางี้ดีกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย โอเคสนามก็เอาพาย ผมก็คิดว่า
เออ
พรรค พรรคประชาชนเขาก็อภิปรายอยู่แล้วแต่พรรคลุงป้อมว่าทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็ดี แต่ขอให้ลุงป้อมมาประชุมด้วยได้ไหมไม่ต้องพูดก็ได้ ขอให้มาประชุม อนุญาตให้หลับห้านาที มาได้ไหม เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
เอาพายไว้ก่อน แต่เอานี้ก่อน
อนุญาตอนุเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าอย่าพูดว่าหลับเลยพูดว่าหลับมันมันดูมันดูไอ้นี่ไป อนุญาตให้พักสายตาอนุญาตให้พักสายตา
ไม่หลับหรอกไม่หลับหรอก มัน
อะ
มันต่างกันในกายภาพยังไงวะ
อนุญาตให้พัก อนุญาตให้พักสายตาเป็นระยะได้
อะไรวะเนี่ย อ๋อ ได้ได้เข้าใจเข้าใจ
อ่ะโอเคก็ทำนะถือว่าทำหน้าที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็ถือว่าทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
เพราะว่า รับราชการมานาน เออ
อ่าแต่ว่า
เออ
ขอมาประชุมด้วยแล้วกันจะได้เป็นเป็นขวัญเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้กับ
เออ เออเออ
สสทั้งเวลามองไปไกลๆเห็นเธอจะได้อุ่นใจ เข้าใจป่ะ
เออ
เวลาสสอภิปรายเนี่ยมองไปไกลๆเห็นเธอก็อุ่นใจ
เออ ร้องเพลงใครวะเนี่ย
ขอคริสติน่าสักเพลงนะ
ไม่ใช่ ก็หนักแก่แล้ว แล้วกูก็ แล้วกูก็รู้ด้วยเพลงว่าเพลงใคร ขอโทษทีค่ะ บังเอิญเรา เจน เอ็กซ์ คุยกัน ขอโทษด้วย ใครตามไม่ทัน คืออาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันบอกนะคะ อาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันคือเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐบอกว่า อันนี้อ่านตามข่าวนะ เอ่อ พลเอกประวิตรจะเป็นผู้นำสสพรรคพลังประชารัฐร่วมประชุมสภา เพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลวันแรกด้วยตัวเอง
ดีมาก ดีมาก
ฟังให้จบกันให้ โดย
ดี
จะเป็นผู้กำหนดแนวทางและประเด็นในการอภิปรายด้วย แต่ไม่ใช่ผู้ร่วมอภิปราย บอกให้ฟังให้จบ
อ้าว แต่ พูด พูดสักสิบคำได้ไหม พูดต่อจากคุณเท้งผู้นำฝ่ายค้านขอพูดสักสิบคำได้ไหม
ทำไมขอเยอะวะ
ท่านประธาน ท่านประธานสภาที่เคารพกี่คำแล้วมึงนับดิท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
พอเกิน
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเกินแล้วใช่ป่ะ อ่ะเกินแล้วบอกว่าแล้วก็ปิดท้ายด้วย ขอให้การอภิปรายครั้งนี้เป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองสวัสดี แล้วก็นั่งไปเลย เฮ้ยพอพูดแค่นี้ก็พอ
ชื่นใจ
<laughs> พูดเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ลูกน้อง
ใช่ใช่มีผลมีผล
ให้ลูกน้อง อ่ามีผลลูกน้องบอกเฮ้ยลูกพี่กูเอาเว้ยลูกพี่กูเอาเว้ยลูกพี่กูมาเว้ย
เออมีผล เออ ไม่ได้เอาธรรมดาเอาพาย
มาว่ะ <laughs> เฮ้ยลูกพี่กูอย่างเอาอะอย่างเงี้ยมันต้องมีนะเฮ้ยเป็นไรจะพูดไม่ได้พูดได้นะมันก็ควรจะพูดบ้าง้
เออ ได
เออ
เออ
อ่านเลยก็ได้เขียนมาสักเขียนมาสักกระดาษ
แต่แก
เอ สี่ อ่านเลยก็ได้
คือแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าพลเอกประวิตรพูดเรื่องอัลไพน์เองนี่แกจะโดนสวนเรื่องภู นับหนึ่งสองสามอ่ะป่ะ
โอ้โห โอ้โหเยอะเลยเยอะเยอะเย้อะเยอะ
โอ้ โอ้โอ เออ
ก็ก็ แต่ข้างบนเนี่ยนะเขาก็รู้ว่านะพระพลเอกประวิตรเนี่ยทำหน้าที่เนี่ยแกก็ไม่แกแกก็ไม่แกก็คือแกต้องอ่านอ่ะจะให้แกพูดแกพูดเลยเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะมันไม่น่าจะไปได้นะคือก็ต้องให้แกอ่านแต่อย่างที่บอกว่าคือคนมีแผลมันก็ต้องโดนตอบโต้ได้แต่ว่า
เออ เออ
ผมผมว่าผมก็ยังเชื่อว่าด้วยโดยบุคลิกท่าทีของพลเอกประวิตรเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับพรรครัฐร่วมรัฐบาลนะ นะ
เออ
นอกจากกับคุณทักษิณนะเออ
เออ
<laughs> เอาเขาเขา
อย่าไปไม่ต้องไปสนใจน้องคนนี้เขาน้องคนนี้เหงา
เขาเป็นโจทย์ อ๋อเออนี่เขาบอกว่า นายกอุ๊งอิ๊งไม่เคยพูดสักคำสภาก็ไม่เข้าทำไมว่าแต่ป้อมครับ นายแบกเหรอเออเว้ยกูเป็นนายแบกเว้ยวันนี้เออออกแนวนายแบกเหมือนกันนะ
เออ เออกุ๊กไก่ เออเอ้ยไหน
ออกแบบนายแบกเหมือนกันนะ
เออไหนลองด่ากุ๊กไก่ให้ฟังดิกุ๊กไก่ขยันนะเวลาว่างชอบมาส่งข้อความอย่างเงี้ย กุ๊กไก่เพื่อนเล่นเหรอติ่งเพื่อนเล่นเหรอกุ๊กไก่
ฮะ <laughs> พูดเรื่องจริงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะพูดอะไรเล่นๆให้พูดวันพรุ่งนี้ วันนี้พูดเรื่องจริงเอาแบบเข้มข้น
เออ
ข้อมูลจริงจัง
เออเดี๋ยวแป๊บนะเฮ้ยช่วยบล็อกช่วยบล็อกอาจารย์ศิโรตม์ดิ
อ่ะ
ลุงลังเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มากุ๊กไก่อะไรวะเหงาอะไรวะ พี่ติ่งแต่ว่าเอ่อเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันคลาคาซังกันอยู่เนาะตอนแรกก็เหมือนอยากจะร่วมกับเขานะแต่ว่าโอเคก็หักกันไปก็จนทำให้เออมันเกิดกรณี
ไม่ใช่ตอนแรก ไม่ใช่ตอนแรก
จ้ะ
ตอนนี้ก็อยากร่วม ตอนนี้ยิ่งอยากร่วม คืออยากร่วมทุกตอนอ่ะพูดง่ายๆ แต่มันไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีให้มันไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีให้แล้ว
จะให้อับ เออ
เออคุณ คือถ้าเข้ามาตอนนี้จะ
อืม แค่นี้เขาก็แย่งกันจะแย่อยู่แล้ว
จะมีตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะพรรคพรรคก็แตกออกมาเป็นกล้าทำแล้วโควต้ามันไปอยู่ที่กล้าทำหมดแล้วคุณเอาเข้ามาเนี่ยโอ้โหคุณจะเอาตำแหน่งอะไรให้เขาคือเขาอยากร่วมทุกตอน
เออ เออ เออ
อยากร่วมทุกตอนผมเชื่อเลยตอนนี้ก็อยากร่วม
อืม
ยิ่งตอนนี้ยิ่งอยากร่วม
เออก็คือที่บอกว่าจะมีเรื่องอัลไพน์อ่ะให้มาคุย
อ่ะ อ่าก็พูดไปก็พูดไปก็พูดไปแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะคือแบบว่าผมว่าพรรค พรรคพลังประชารัฐเขาก็อภิปรายเรื่องอัลไพน์ เอ่ออาจจะมีบางคนอภิปรายเรื่องดิจิตอลอะไรนะแต่ว่า คือ คือ คือพูดไปเนี่ยมันก็มันก็คือไงอ่ะ คนมันคนมันจะไปฟังพรรคประชาชนมากกว่าเพราะว่ามันชัดเจนกว่าพรรคนั้นอ่ะไม่ร่วมรัฐบาลแน่เขาน่าจะไปฟังตรงนั้นมากกว่าส่วนพรรคที่พร้อมจะเข้าร่วมรัฐบาลตลอดเนี่ยเขาก็ต้องว่าเดี๋ยวก็ต้องกักข้อมูลอ่ะนึกออกป่ะแล้วถ้า
อ่ะ เออ อืม อืมอืม
ถ้าลุงป้อมอภิปรายเองอ่ะคนจะรอฟังแน่ คนอ่ะคงอยากฟังอ่ะว่าแกคงเก็บอะไรไว้ในใจมาเยอะแยะระยะเวลาเกือบสองปีเนี่ยแกคงจะต้องทำงานอ่าเก็บ
อืมอืม อ๋อ
ทุกเรื่องทุกกระทรวงที่ที่แกศึกษามาเนี่ยคงมีคนอยากฟังแกพูดมากกว่า
เออ เอออยู่
ก็จะฟัง คุณไพบูลย์พูดคุณอะไรอะ ผมนี่ผมยังผมเอาจริงนะผมยังไม่รู้เลยนะใครเป็นสสบ้างมาแกเนี่ย
เออซึ่งพี่พี่ติ่งมองว่าคือคือขวัญขวัญถามแบบคาบเกี่ยวเลยนะคือความเป็นพลังประชารัฐอะถ้าเอาใจอะจริงๆก็คงอยากร่วมรัฐบาลอยู่แล้วแม้กระทั่งตอนนี้ถูกปะ
เออ อ่าถูกต้องฮะถูกเขาเขาถูกออกแบบมาให้เป็นรัฐบาลอยู่แล้วคือพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐ
เออ
พรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาถูกออกแบบมาให้เป็นรัฐบาลนะครับ เขาออกถูกออกแบบมาให้เป็นรัฐบาลนะ จะไม่มีทางไปเป็นฝ่ายค้านได้เลย จะไม่มีทางไปเป็นฝ่ายค้านได้เลยอะจนกระทั่งที่ตกขบวนล่าสุดเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกก็มีเรื่องกับคุณทักษิณนั่นแหละถึงตกขบวนคุณเข้าใจไหมนะเพราะนั้นเนี่ยเออมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม อืม
เอ่อนอกจากมีเรื่องคุณทักษิณแล้วก็ไปเล่นคุณเศรษฐาเรื่องสำคัญนั่นแหละที่ทำให้มันยอมไม่ได้มันหนัก
อืม
คือหนักเกินไปที่เขายอมมันไม่ได้เพราะนั้นเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นฝ่ายค้านนะเพราะว่าแต่ว่าเมื่อถึงเวลาอภิปรายมันจะตกขบวนก็ไม่ได้ก็ต้องพูดพูดเนี่ยข้อมูลบอกไว้ก่อนเนี่ยก็เพื่อ
อืมอืม
มีเวลาอาจจะเคลียร์กันได้มีเวลาอาจจะคุยกันได้แต่คุณคิดว่าพรรคเพื่อไทยกลัวลุงป้อมเหรอ เขาไม่กลัวอยู่แล้วเขาไม่กลัวอยู่แล้วเขาจะไปกลัวเขาจะไปกลัวทำไม
เออ เขาไม่แคร์เขาต้องไม่แคร์ตอนนี้สิตอนนี้ไม่
เออเขาไม่กลัวอยู่แล้ว
มีความจำเป็นอะไรอ่ะเออ
โอ้ เขาไม่กลัวอยู่แล้วเขาไม่กลัวอยู่แล้วเขาสสใหม่รับมือก็ได้ลุงป้อมเขาไม่กลัวอยู่แล้วยิ่งในสภายิ่งไม่กลัว
เออ
แล้วการตรวจสอบก็อย่างที่บอกว่า
ยิ่งคุณธรรมนัสออก อ่ะเออ
ยิ่งการตรวจสอบเขายิ่งไม่กลัวว่าคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาเป็นฝ่ายค้านคุณจะไปกลัวอะไรเขาทำงานหรือเปล่าไปหาข้อมูลตรวจสอบหรือเปล่ายังไม่มีใครรู้เลย
อืม
ถูกป่ะ
พี่พี่เออพี่ติ่งเออคุณธรรมนัสเนี่ยพี่ติ่งคิดว่าเราจะเห็นบทบาทหลังจากนี้ไหมคือมัน ขอวนกลับมาที่คุณธรรมนัสอีกทีเพราะว่าพอเราพูดถึงพลังประชารัฐอ่ะเออ
เอาแน่เอาเอาเอา เผลอๆอ่ะเขาเป็นพรรคที่ต้องต่อสู้กับพรรคภูมิใจไทยไงเขาจะต้องเป็น ต้องต่อสู้กับพรรคภูมิใจไทยพวกที่บ้านใหญ่เข้มข้นทั้งหลายในจังหวัดบ้านใหญ่เข้มข้นเนี่ยนะเขาก็จะสู้เขาก็จะเป็นคู่ต่อสู้นะเขาจะเป็นพรรคเขาก็คาดหวังว่าเขาจะใหญ่ระดับพรรคภูมิใจไทยได้เหมือนกันนะ
อืม อืมอืม
พรรคระดับพรรคกล้าทำนะซึ่งคุณทักษิณอาจจะวางไว้แบบนี้เหมือนกันนะส่วนชายแดนภาคใต้ก็นะวางพวก
อืม อืม
คุณ
ประชา
ทวีสอดส่องอะไรพวกนั้นน่ะนะ
อ่า ประชาชาติ
ก็ผู้พรรคประชาชาติในภาคใต้ก็สู้กับภูมิใจไทยเหมือนกันแม้แต่ในภาคใต้อย่างเงี้ยนะในภาคใต้เนี่ย
อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าเพื่อไทยจะจะลุยได้หนักขนาดไหนแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าพรรคภูมิใจไทยในภาคใต้เขาก็มีสสเยอะนะ นะภาคใต้ที่ไม่ใช่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ
อืมใช่
เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องมีพรรคเหล่านี้แหละเป็นพรรคที่ไว้ต่อกรกับพรรคภูมิใจไทยส่วนภาคอีสานภาคกลางพรรคเพื่อไทยก็สู้เต็มที่อยู่แล้วพรรคเพื่อไทยก็สู้ภาคเหนือภาคอะไรเนี่ยเขาสู้เต็มที่สู้หูดับตับไหม้อยู่แล้วกับภูมิใจไทย
อ่า อืม เออ พี่ติ่งขอแวะนิดนึง
อืม
ไหนๆพูดถึงเรื่องพรรคประชาชาติกับเรื่องภาคใต้เนาะ ไอ้ช็อตคุณทักษิณไปภาคใต้ แล้วก็ต่อเนื่องอาจารย์วันนอร์อยู่ในคลิปที่มีการร้องเรียนกันที่พบกับประธานปปชตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเนาะ
อืม อืม
ที่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กด้วยใช่ไหม
อ่า ครับครับ
แล้วก็ไอ้ท่าทีตอนที่ไปรับกันที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นไง
ใครอ่ะคุณได้พูดถึงใครอาจารย์มนอเหรอ หรือใคร
ใช่ อาจารย์วันนอร์อาจารย์วันนอร์
ก็จะ
แล้วก็พรรคประชาชาติอืม
อาจารย์ อาจารย์มนอเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเพราะใครอ่ะ คุณคุณคุณจะบอกเพราะใครอ่ะ
มาแก้ปัญหาความขัดแย้งตอนนั้น
ก็คุณก็รู้อยู่แล้วอ่ะแล้วแล้วหวยไม่ออกคุณอาจารย์มนอมาเพราะใครก็เพราะเขาเขาคุยกันแล้วนะคือ คือเอาเข้าจริงเนี่ยผมคือผมไม่รู้ผมไม่อยากจะพูดแล้วคือสภาสภาเนี่ยมันก็แทบจะเป็นพรรคเพื่อไทยนั่นแหละก็อาจารย์มนอก็แทบจะเป็นพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วก็ คือมันออกหวยอย่างงี้คือแบบว่าคือคือพรรค พรรคก้าวไกลมันก็ พูดไม่ออกอ่ะแต่ว่ารู้ทั้งรู้อ่ะพูดไม่ออกอ่ะก็ก็ยอมเขาก็ยอมเขาไปก็สุดท้ายก็เสียทั้งตำแหน่งประธานสภาแล้วก็สุดท้ายรองประธานสภาก็เด้งอีกก็ไม่ได้อะไรเลย
อืม เออ
อ่าแล้วทีนี้
เออ
อ่าทีนี้คุณจะมาพูดเรื่องอะไรว่าอาจารย์วันนอร์ไปไหว้คุณทักษิณผมผมก็บอกไว้หมดผมก็บอกไว้หมดแล้วไงก็ประธานสภาก็ได้มาไงอ่ะมันก็มันก็ชัดเจนอยู่แล้วมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ไม่เห็นต้องพูดอะไรไม่เห็นต้องพูดอะไรเลยไม่มีอะไรต้องพูดเลย
ไม่ต้องสงสัย
เออ
ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไร
ไม่เห็น ไม่ผมไม่เคยสงสัยเลยครับผมไม่เคยสงสัยอยู่แล้วคุณคุณดูทักษิณโดนเรื่องตากใบโดนเรื่องภาคใต้มาเขาจะเอากล้าเพื่อไทยไปสู้ในภาคใต้อ่ะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณคิดว่ากล้าเขากล้าแล้วสอลงเหรอ
เออ อืม
อ่ะถ้าเขาไม่เอาไม่เอาไม่เอาลงเขาก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคนมันก็เรื่องง่ายเดียวเขาก็เปลี่ยนแม่ทัพภาคใต้แล้วก็แยกพรรคไป
อืม อืม
อันนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้พูดมาตั้งนานแล้วพูดมาตั้งนานจนบางทีคนรุ่นใหม่ๆบางทีก็ลืม ลืมจนคิดว่าอ๋อนี่มันก็มันก็เป็นอีกพรรคหนึ่งที่แก้ปัญหาภาคใต้
เออ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะคุณไปดูเลยไม่ใช่หรอก
อ่า อ่า
อ่าแม้แต่เล่นเรื่องเรื่องหัวสวคนเล่นคนเปิดอ่ะก็เป็นคุณทวีสอดส่องอ่ะอ่ะ
เออ อ่า
ใช่ไหมหัวหน้าพรรคประชาชาติ
คุณ เออ คุณทวีนี่แกมาเพื่อเป็นตำแหน่งนี้จริงๆว่ะ คือแกมีภารกิจที่พ่วงมากับตำแหน่งแกจริงๆเนาะ
เออใช่ไหม ใช่ก็ทำทุกเรื่องอ่ะ
ตั้งแต่ชั้นสิบสี่แล้วเนาะ เออ
เออก็ทุกเรื่องอ่ะ ถ้าชั้นสิบสี่มันกระแสมันไม่แรงขนาดนี้นะ
เออ
ว่าเผลอก็จะมีชั้นหนึ่งมาอีกใช่ป่ะ ก็มีชั้นหนึ่งมาเดือนเมษาตอนนี้กระแสมันแรงออกมาไม่ได้ต้องเบรกไปก่อน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออมัน
หรือหรือไม่แน่
คือภารกิจภารกิจเขาก็ชัดอ่ะ
เออ เออ
ไม่รู้ผมว่าไม่กล้าว่ะผมว่าไม่กล้ามาหรอก ยังไม่กล้ามาแต่ว่าอย่างนี้อย่างที่บอกประมาทไม่ได้มันมีเรื่องแบบมันมีเรื่องหลายเรื่องที่เราไม่รู้มันมีเรื่องหลายเรื่องที่เออเราไม่รู้
อืม ไม่ อืม เออ พี่ติ่ง เอ่อ ใน ในสัปดาห์นี้เนาะ เดี๋ยวจะมีการยื่นขออภิปรายใช่ไหม ส่วนจะออกมากี่วันก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ถูกถูก ใช่ใช่ใช่
ส่วน ส่วน ส่วนตัวพี่ติ่งอะมองว่า พรรคประชาชนจะเตรียมไว้ เขาเรียกอะไรอะ แรงแค่ไหน หนักแค่ไหน ปล่อยอาวุธรอบนี้
ก็นี่เป็นการเปิดตัวคุณเท้งใช่ไหมในฐานะผู้นำฝ่ายค้านนะเพราะนั้น
อืม เออ
เขาก็ต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี ถูกป่ะเขาก็ต้องตรวจตรวจการบ้านนะผมคิดว่ามันแสบที่สุดคืออะไรป่ะเขาตรวจการบ้านจากป้ายหาเสียงของเพื่อไทยอ่ะ
อืม
เออ
อืม
อันนี้วิธีง่ายที่สุดก็คือตรวจการบ้านจากป้ายหาเสียงไม่ได้มีอะไรเลย ซึ่งมันมันต้องมีเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วเรื่องการเล่นเกม
อืม
ซ้อนกล ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรพวกนี้นะเรื่อง
อืม
เรื่อง แก้รัฐธรรมนูญ เรื่องเศรษฐกิจนี่ก็จะต้องมาติดๆกันทั้งเรื่อง
อืม
เงินหมื่นดิจิทัล ทั้งเรื่องค่าแรงที่มันสี่ร้อยไม่ได้เพราะอะไรได้ไม่กี่จังหวัดเนี่ยเพราะอะไร
อืม อืม
เรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ล่าสุดเรื่องหุ้นเนี่ยทั้งเรื่องหุ้นเนี่ยนะตกเนี่ยนะแล้วโม้ว่า
อืม
โอ้โหว่าเราเนี่ย คนอื่นได้แต่พูดแต่เราเราทำอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจป่ะอันนี้ขุนพลทางเศรษฐกิจของเขาก็ต้องเตรียมไว้นะ
โอ้หุ้นนี่ อืมเออ เออ
แล้วก็เรื่อง เรื่อง call center อยู่แล้วเรื่องการ call center อันนี้ก็ต้องเปิดตัวโลมอยู่แล้วถูกป่ะฮะเรื่อง call center อยู่แล้ว ส่วนคุณวิโรจน์ก็น่าจะเป็นเรื่องการบ้านกลาโหม อะไรพวกนี้
อืม
ซึ่งรู้แล้วแต่เป็นนโยบายที่
อืม
ก็รู้แล้วแต่ วิพากษ์วิจารณ์นโยบายของพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นแหละเรื่องคุณจะไปรูปกองทัพคุณจะเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารมาสู่ระบบสมัครใจ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดจำนวนนายพลแล้วทำไมจำนวนนายพลให้ไม่ได้ถามกลาโหมกลาโหมไม่ให้ถามคุณบุญธรรมคุณบุญธรรมก็ไม่รู้ก็ไม่ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ให้บอกว่าเป็นความมั่นคงเหมือนกันอะไรพวกนี้ไอ้เพิ่งพวกเรื่องพวกนี้คุณก็หาแล้วขี้แตกขี้แตนแล้วนะก็เอาให้ป้ายหาเสียงเริ่มจากป้ายหาเสียงนะไม่ต้องไปเริ่มจากที่ไหนเลยไม่ต้องไปเริ่มฟ้าประเด็นในที่ไหนเลยไม่ต้องฟ้าประเด็นจากหน้าข่าว
อืม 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 เออ เออ
ก็เริ่มจาก
เออ
ป้ายหาเสียงเพราะมันถึงเวลาแล้วสองปี
อืม
ว่านายกอิงเนี่ยก็ ก็ผ่านมาเป็นปีจะเป็นจะเป็นปีแล้วถูกป่ะถูกไหมฮะเออคุณ
อืม อืม
เนี่ยเอาแค่ตรงช่วงนายกนายกอิงนี่ก็พอแล้วนายกอิงเนี่ยก็ได้หมดแล้วคุณจะเอาเรื่องอะไรอะนะเรื่อง
เออ
พลังงาน เรื่องน้ำมันเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรพวกนี้
อืม
ซึ่งมันก็ต้องถึงตัวนายกทุกเรื่องแม้ว่ากระทรวงพลังงานจะจะถูกคุมโดยพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์ก็ตาม
อืม